อิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร ปังไม่ไหวค่ะ ต้องบอกว่ากับล่าสุดนี้ ล่าสุดชนิดที่ว่าสาวน้อยของเรานั้น ผู้ติดตามใน Instagram พุ่งไปที่ 1 ล้านแล้วเลยค่ะ ความปังนี้ต้องยกให้กับเวที Miss Grand Thailand 2022 นะคะ ยอมรับเลยเลยค่ะว่าสาวงามหลายคนเนี่ยขึ้นแท่นเป็นตัวเต็งนะคะ รวมถึงสาวอิงฟ้าวราหะด้วยอีกหนึ่งคน หรือว่าเธอเนี่ยเป็นหมอทำขวัญนาคและนักร้องเสียงดีจากมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครปี 2022 นี้ค่ะ ในรอบทุกการประกวดเธอเนี่ยสวยประจักษ์แบบไม่มีหัก รวมทั้งในรอบ prelim เมื่อวันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมาเช่นเดียวกันค่ะ ในรอบของชุดราตรีอิงฟ้าก็ทั้งสวยสง่าอยู่ในชุดราตรีฝีไม้ลายมือเองก็ไม่ธรรมดาเลย วันนี้ทางทีมงานก็ต้องขอชื่นชมเลยนะคะกับความสำเร็จในครั้งนี้ เป็นอีกหนึ่งก้าวของการเป็นตัวเต็ง สมกับเป็นผู้เข้าประกวดเวทีมิสแกรนด์ที่ทรงคุณภาพจริงๆล่ะค่ะ